เหตุการณ์อธิษฐานดอกบัว กึ่งพุทธกาลเรียกการรักษาสืบศาสนาพระโคตมะ ในนามว่าภายใต้รังสีพระศรีอริยเมตไตร ลิงถ่ายอุจจาระเลอะเทอะบนผ้าอาบของพระพุทธเจ้าเหลือชายเดียว และมีนกกระยางบินมาจับลงที่ศีรษะของลิงตัวนั้น พระพุทธเจ้าทำนายว่า ศาสนาที่ตถาคตวางไว้ จะถูกกองทัพรบราฆ่าฟันกันตายเกิดโกลาหล ศาสนาจะเสื่อมทรุดไป3 ใน 4 ส่วน คงค้างอยู่แต่เพียงส่วนเดียว และพระศรีอริยเมตไตรจะลงมาปราบอธรรม และช่วยสืบอายุศาสนาของตถาคต เริ่มตั้งแต่ 2,500 ปีขึ้นไป จนครบ 5,000 ปี เรื่องสลับดอกบัว พระศรีอริยเมตไตรกับตถาคตเป็นสหายกัน ในชาติหนึ่ง เราทั้งสองเป็นสหายกัน ได้เอาดอกบัวคนละดอกเข้าไปอธิษฐานกันในวิหาร ถ้าใครจะเป็นพระพุทธเจ้าก่อน ก็ขอให้ดอกบัวของผู้นั้นบานก่อน ในวันรุ่งขึ้น พระตถาคตได้เข้าไปดูดอกบัวนั้น แต่ยังไม่ทันสว่างแจ้ง เห็นดอกบัวพระเมตไตรบานก่อน ด้วยความที่อยากเป็นพระพุทธเจ้าก่อนพระเมตไตร จึงลักเปลี่ยนดอกบัวของพระเมตไตรมาไว้ที่ตถาคต สับเปลี่ยนกันเสีย เมื่อพระเมตไตรเข้าไปดูภายหลัง เห็นตถาคตลักเปลี่ยนเช่นนั้น จึงทำนายว่า โอสหาย ท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าก่อนเราจริง แต่ทว่าฝูงมนุษย์ในยุคนั้นจะเป็นคนขี้ลักขี้ขโมย และใช้เงินดำเงินแดงเงินกระดาษกันอย่างพร่ำเพรื่อ มนุษย์จะไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน จะทุจริตคิดไม่ชอบนานับประการ เพราะกรรมที่ท่านได้สับเปลี่ยนดอกบัวของเราในครั้งนั้น